นิทานอีสปเรื่อง หมาฝูงใหญ่กับหนังสัตว์ ในป่าลึกไม่ไกลจากหมู่บ้าน มีหมาฝูงหนึ่งอาศัยอยู่รวมกัน พวกมันผอมแห้งหิวโซ และใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะอาหารในป่ามีน้อยเต็มที ทุกวันพวกมันต้องคอยดมกลิ่นตามพื้นดิน หวังจะพบของกินเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิต วันหนึ่งในยามบ่าย แดดร้อนแรงจนต้นไม้ยังเอนอ่อน หมาฝูงนี้เดินเตร็ดเตร่ไปจนถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำสะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับราวเพชรสีฟ้า ขณะที่พวกมันกำลังจะก้มลงเลียน้ำเพื่อดับกระหาย กลับสังเกตเห็นบางสิ่งอยู่ใต้ผิวน้ำ ที่ก้นแม่น้ำมีหนังสัตว์จำนวนมากจมกองอยู่ คนฟอกหนังได้นำมาแช่ทิ้งไว้จนเต็มพื้นน้ำด้านล่าง หนังสัตว์หนาๆที่ยังมีเศษเนื้อเกาะอยู่บ้างนั้น ถือเป็นอาหารชั้นวิเศษสำหรับหมาที่หิวโซอย่างพวกมัน ทันทีที่เห็นของล้ำค่าเหล่านั้น ดวงตาของหมาทั้งฝูงก็เป็นประกาย พวกมันหอนด้วยความดีใจและวิ่งวนไปมา แต่แล้วเมื่อพวกมันพยายามเอื้อมคอไปถึงน้ำ ก็พบว่าน้ำบริเวณนั้นลึกมาก แม้ว่าจะยืนที่ตลิ่งพยายามเอื้อมคอแค่ไหน ก็ไม่มีทางแตะถึงหนังสัตว์เลย หมากลุ่มหนึ่งเสนอขึ้นอย่างตื่นเต้น เราลงไปในน้ำกันเถอะ แต่เมื่อมองลงไปก็รู้ว่ากระแสน้ำเชี่ยวและลึกเกินกว่าจะว่ายลงไปได้ หมาหัวหน้าฝูงจึงเรียกพวกมันมาปรึกษา เราต้องหาวิธีใหม่ ถ้าเราได้หนังสัตว์พวกนั้น พวกเราจะไม่หิวอีกหลายวัน พวกมันต่างเงียบคิดอยู่ชั่วครู่ จนหมาตัวหนึ่งเสนอด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า น้ำมันเป็นปัญหา ถ้าไม่มีน้ำ เราก็ลงไปเก็บหนังสัตว์ได้ งั้นเราก็ดื่มน้ำให้หมดสิ คำพูดนั้นทำให้หมาทั้งฝูงจ้องหน้ากัน แล้วก็พากันพยักหน้าเห็นด้วย ความโลภและความหิวทำให้พวกมันเชื่อว่าวิธีนี้ย่อมได้ผล ทันใดนั้นพวกมันก็ก้มลงเลียน้ำด้วยความรวดเร็ว เสียงเลียดังแผลบๆๆไม่หยุด หมาฝูงใหญ่ดื่มน้ำในแม่น้ำอย่างบ้าคลั่ง มันดื่มจนท้องพอง ดื่มจนเริ่มอึดอัด แต่ก็ยังฝืนดื่มต่อไป บางตัวนอนหอบหายใจ แต่ก็ยังพยายามลุกขึ้นมาดื่มอีกครั้ง เวลาผ่านไปเนิ่นนาน น้ำในแม่น้ำยังคงอยู่เท่าเดิม ไม่ลดลงแม้แต่น้อย มีแต่ท้องของหมาหลายตัวที่ค่อยๆแตกออกเพราะรับน้ำไม่ไหว เสียงคร่ำครวญดังขึ้นทีละตัว ทีละตัว จนบางตัวล้มลงข้างริมตลิ่ง ด้วยความเหนื่อย ความอิ่มเกินทน และความโลภที่บังตา หมาหัวหน้าฝูงมองดูสภาพเพื่อนฝูงที่ล้มลงไปทีละตัวแล้วหัวใจก็สั่นไหว มันเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดของตน แต่เมื่อมันจะหยุดก็สายไปแล้ว ท้องของมันตึงจนแทบขยับไม่ได้ ในที่สุดมันเองก็ล้มลงกลางดินแห้งๆริมแม่น้ำ ดวงตาค่อยๆปิดลงพร้อมความเสียใจที่ไม่อาจแก้ไข แม่น้ำยังคงไหลเช่นเดิม น้ำยังอยู่สูงเท่าเดิม ส่วนหนังสัตว์อันล้ำค่าก็ยังคงจมอยู่ก้นแม่น้ำเหมือนเดิม ไม่มีหมาตัวใดได้สัมผัสมันเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางสิ่งแม้จะดูมีค่าเพียงใด แต่หากมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การพยายามอย่างดื้อดึงย่อมนำไปสู่ความพังพินาศมากกว่าจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ จงรู้จักยอมรับข้อจำกัดและเลือกทางที่เหมาะสมเสมอ นิทานอีสปเรื่องชายหนุ่มกับนกน้อย ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าใหญ่ มีชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังน้อย เขาเป็นคนจิตใจอ่อนโยน รักธรรมชาติ และชอบดูแลสัตว์ทุกชนิด วันหนึ่ง ขณะเดินเล่นอยู่ที่ชายป่า เขาพบนกน้อยตัวหนึ่งกำลังบาดเจ็บที่ปีก นอนสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ ชายหนุ่มจึงรีบอุ้มมันกลับบ้าน ค่อยๆใช้สมุนไพรทำแผลให้มันทุกวัน เขาป้อนอาหาร ดูแลจนมันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นทีละน้อย และเมื่อนกน้อยเริ่มบินได้ เขาก็ทำกรงไม้ที่อบอุ่นให้มันอยู่ เพื่อจะได้ป้องกันมันจากอันตรายนอกป่า นกน้อยเริ่มคุ้นเคยกับชายหนุ่ม เขาจะมาพูดคุยและร้องเพลงให้ฟังทุกเช้า ชายหนุ่มเองก็ดูแลมันไม่เคยขาด ทั้งอาหารดีๆ ทั้งน้ำสะอาด และที่พักอบอุ่น ทำให้นกน้อยรู้สึกว่าชีวิตในกรงน้อยเล็กๆแห่งนี้ปลอดภัยเหลือเกิน แต่บางคืนนกน้อยก็มองออกไปนอกกรง เห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ เห็นนกฝูงอื่นบินผ่านไปอย่างอิสระ มันอดคิดไม่ได้ว่าท้องฟ้าข้างนอกนั้นจะงดงามเพียงใดนะ วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มทำความสะอาดกรง เขาเผลอเปิดประตูค้างไว้ นกน้อยมองออกไป เห็นลมอุ่นพัดผ่านใบไม้ เสียงธรรมชาติเรียกหาอย่างอ่อนโยน ด้วยหัวใจเต้นแรง มันกางปีกและโผบินออกไปอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ออกจากกรง นกน้อยรู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ท้องฟ้ากว้างเหลือเกิน ลมเย็นสบาย กลิ่นดอกไม้ในป่าช่างแตกต่างจากกลิ่นไม้ในกรงของมัน มันบินไปตามลำธาร บินเหนือยอดไม้ และส่งเสียงร้องด้วยความสุขที่ได้สัมผัสอิสระครั้งแรก มันใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นหลายวัน พบทั้งความงดงามและความยากลำบาก บางวันอาหารมีมาก บางวันต้องบินหาเป็นเวลานาน บางคืนฝนตกหนักจนต้องหนีหลบพายุ และมันก็เริ่มคิดถึงอาหารอุ่นๆที่ชายหนุ่มเคยให้ คิดถึงกรงที่ปลอดภัยและเสียงทักทายอ่อนโยนทุกเช้า จนในที่สุดมันก็ตัดสินใจบินกลับไปที่กระท่อมหลังเดิม เมื่อชายหนุ่มเห็นนกน้อยบินกลับมานั่งบนกรง เขาตะลึงและตกใจจนยิ้มกว้าง เขารีบเปิดประตูกรงให้มันเข้าไป นกน้อยขยับตัวอย่างสบาย พร้อมส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนบอกว่า ข้ากลับมาแล้ว ชายหนุ่มอดสงสัยไม่ได้ จึงพูดขึ้นเบาๆ ราวกับสนทนากับเพื่อนเก่า เจ้านกน้อย เจ้าไปผจญภัยที่ไหนมาตั้งหลายวัน แล้วทำไมถึงกลับมาล่ะ นกน้อยตอบด้วยเสียงใส ราวกับเข้าใจคำถาม ข้าได้ลองออกไปใช้ชีวิตด้วยตนเอง ได้เห็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ได้สัมผัสอิสระที่เคยใฝ่ฝัน แต่ก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีที่ไหนอบอุ่นและปลอดภัยเท่าที่นี่อีกแล้ว เพราะที่นี่มีคนคอยดูแลข้าอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน ชายหนุ่มยิ้มอย่างอ่อนโยน และตั้งแต่นั้นมา เขาก็ดูแลนกน้อยด้วยความรักมากกว่าเดิม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งอิสระที่ดูสวยงามอาจเต็มไปด้วยความยากลำบาก ชีวิตที่มีคนคอยดูแลและรักเราจริงๆนั้น อบอุ่นและปลอดภัยกว่าการใช้ชีวิตเพียงลำพังเสมอ นิทานอีสปเรื่อง ลากับม้าทหาร ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ที่รายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวสดและดอกไม้ป่าหลากสี ชาวบ้านต่างใช้ชีวิตเรียบง่าย และพึ่งพาสัตว์เลี้ยงเป็นกำลังสำคัญในการทำไร่ทำนา ในหมู่บ้านนี้มีลาตัวหนึ่ง มันเป็นลาที่แข็งแรงอดทน และมีความซื่อสัตย์ ทุกวันมันต้องแบกถุงข้าว ถุงแป้ง และเครื่องมือหนักๆให้ชาวบ้าน แม้เหนื่อยแสนเหนื่อย แต่เจ้าลาก็ทำงานเงียบๆอย่างเต็มใจ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าลากำลังเดินขนของตามทางเดินในหมู่บ้าน จู่ๆมันได้ยินเสียงตวาดดังลั่น หลีกทางไป เจ้าลาสกปรก เสียงนั้นดังสะท้านพอที่จะทำให้ฝุ่นบนพื้นยังสั่นไหว เจ้าลาตกใจจึงรีบชิดข้างทาง แล้วมันก็เห็นภาพที่แทบลืมหายใจไปชั่วครู่ ตรงหน้ามันมีม้าทหารตัวหนึ่ง งามสง่าไม่ต่างจากภาพวาด แผงคอถูกหวีจนเรียบสวย เครื่องประดับสีทองวาววับบนตัว ชุดอานม้าที่ตกแต่งด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงสด บรรยากาศรอบตัวมันช่างน่าเกรงขาม จนสัตว์ทั้งหมู่บ้านต่างหลบทางให้โดยพร้อมเพรียง ม้าทหารยกคอสูงอย่างภาคภูมิ ขณะที่ทหารบนหลังมันเดินเฉิดฉาย วงล้อเกวียนต่างหยุดหมุนเพื่อชมความยิ่งใหญ่ของมัน เจ้าลามองด้วยความทึ่งและความอิจฉาลึกๆ มันก้มมองสภาพตัวเอง ขนหยาบเปื้อนดิน อานเก่าๆ กับสัมภาระหนักบนหลัง เมื่อเทียบกับม้าทหาร เจ้าลารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยจนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดัง ทำไมข้าถึงไม่เกิดเป็นม้าทหารผู้สง่างามแบบนั้นนะ มันพึมพำในใจอย่างเศร้าๆ แต่แล้วโลกนี้ไม่มีใครรู้อนาคตเลยสักวัน หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านได้รับข่าวว่าเกิดสงครามขึ้นทางชายแดน เหล่าม้าทหาร ม้าผู้สง่างามตัวนั้น ถูกเรียกไปแนวหน้าเพื่อออกรบ ชาวบ้านต่างลุ้นให้ทหารที่รู้จักกลับมาโดยปลอดภัย ส่วนเจ้าลาก็ได้แต่ภาวนาเงียบๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาวนานั้นเพื่อใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาเยือน มีเกวียนลำหนึ่งแล่นเข้ามาในหมู่บ้านช้าๆ บนเกวียนมีม้าทหารเดิม แต่คราวนี้มันไม่สง่าอีกต่อไป ขนของมันหยาบกร้านเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยกระสุน แผงคอที่เคยถูกหวีอย่างดี ถูกตัดสั้น สายตาที่เคยหยิ่งทะนงกลับเศร้าหมองและอ่อนแรง ขามันเดินกระเพกจนแทบจะลากพื้น ทหารบนหลังมันไม่มีอีกแล้ว อานสีทองก็หายไป เหลือเพียงเชือกเส้นเรียบๆรัดลำตัวไว้ ม้าทหารได้รับบาดเจ็บหนักจนไม่สามารถออกศึกได้อีก จึงถูกส่งกลับมาทำงานในไร่นาแทน วันแรกที่มันถูกเอามาผูกกับเกวียนบรรทุกฟาง ม้าทหารหลบตาลงอย่างสิ้นหวัง เสียงทหารที่เคยเรียกมันอย่างยกย่องไม่เหลือแม้แต่น้อย ไม่มีเกียรติ ไม่มีการสรรเสริญ มีเพียงงานหนักและความโดดเดี่ยวที่รายล้อม เจ้าลาซึ่งกำลังขนของอยู่ใกล้ๆ มองภาพนั้นอย่างเงียบงัน ครั้งหนึ่งมันเคยอิจฉาม้าผู้สูงศักดิ์ตัวนี้จนแทบกลืนไม่ลง แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกสงสารอย่างยิ่ง มันเดินเข้าไปช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าม้าทหาร เจ้าเหนื่อยมามากแล้วสินะ ม้าทหารไม่ตอบ เพียงหลบตา เพราะไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอของตน เจ้าลาจึงพูดต่อ เมื่อก่อนข้าเคยอิจฉาเจ้า อิจฉาความสง่าของเจ้า แต่ตอนนี้ข้าเพิ่งเข้าใจว่า ยศศักดิ์นั้นไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด และเมื่อมันหายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือความเป็นจริงของชีวิตเท่านั้น ม้าทหารเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย น้ำตาไหลออกมาช้าๆ วันต่อมา ชาวบ้านก็เริ่มใช้ม้าทหารลากเกวียนแทนเจ้าลา และมันต้องทำงานหนักทุกวันจนไม่มีใครสนใจว่าครั้งหนึ่งมันเคยยิ่งใหญ่เพียงใด เจ้าลายืนดูทุกอย่างด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม มันไม่ได้รู้สึกอิจฉาอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกขอบคุณที่ชีวิตของตน แม้จะลำบาก แต่ก็ซื่อสัตย์และมั่นคงเสมอมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลาภยศไม่ยั่งยืน ผู้ที่หลงในความสูงส่ง มักโดดเดี่ยวและเจ็บปวดเมื่อสิ้นอำนาจ จึงไม่ควรอิจฉาผู้ที่ดูยิ่งใหญ่ในวันนี้ เพราะบางครั้งชีวิตที่ดูธรรมดาและมั่นคง อาจสงบสุขกว่าอย่างที่คิด หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ